สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thitinan Ongphimai นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอผลการศึกษา จากการไปปฏิบัติสหกิจศึกษายังบริษัท CP เวียดนามคอร์ปอเรชั่น ณ จังหวัดดงนาย ประเทศเวียดนามค่ะ สำหรับงานที่ได้รับมอบหมายให้ทำนะคะ ดิฉันได้ฝึกสหกิจศึกษาอยู่ที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ โดยได้เรียนรู้งานต่างๆของฝ่ายทรัพยากรบุคคลเป็นหลัก นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ธุรกิจต่างๆของบริษัทด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นจึงได้รับมอบหมายให้ทำกรณีศึกษาเกี่ยวกับการลาออกหรือ Turnover ของแรงงานฝ่ายผลิต ณ โรงงานอาหารแปรรูปครบวงจรดงนายค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงได้เลือกศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจลาออกจากงานของแรงงานฝ่ายผลิต โรงงานอาหารแปรรูปครบวงจรดงนาย บริษัท CP เวียดนามคอร์ปอเรชั่น และแนวทางการแก้ไขปัญหาค่ะ โดยมีที่มาเริ่มจากธุรกิจอาหารแปรรูปของบริษัทกำลังประสบปัญหาขาดแคลนกำลังคน อันเนื่องมาจากอัตราการลาออกของแรงงานฝ่ายผลิตที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี ส่งผลให้ดิฉันต้องการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจลาออกจากงานของแรงงานฝ่ายผลิต เพื่อค้นหาแนวทางการแก้ไขต่อไปค่ะ และภายหลังจากการทบทวนวรรณกรรม ดิฉันพบว่ามีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 3 ประเด็นค่ะ คือ 1. ปัจจัยการลาออกขององค์กรภาครัฐและภาคเอกชน 2. เศรษฐกิจการค้าและการลงทุนในเวียดนาม และ 3. แรงงานไทยและแรงงานอพยพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันจะเลือกศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยการลาออกของแรงงานฝ่ายผลิต โรงงานอาหารแปรรูปครบวงจรดงนายเท่านั้นค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์การศึกษาในครั้งนี้คือ 1. เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจลาออกจากงานของแรงงานฝ่ายผลิต และ 2. เพื่อศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาการลาออกของแรงงานฝ่ายผลิตค่ะ ส่วนระเบียบวิธีวิจัยในครั้งนี้ ดิฉันได้เลือกใช้วิธีวิจัยเชิงคุณภาพ ด้วยการวิเคราะห์จากเอกสาร คือรายงานการลาออกประจำปี ที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลเป็นผู้จัดทำค่ะ ร่วมกับการสัมภาษณ์แบบเฉพาะเจาะจง โดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 14 คน คือ แรงงานฝ่ายผลิต 10 คน และบุคลากรอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 4 คนค่ะ นอกจากนี้ยังมีการสังเกตการณ์อย่างไม่มีส่วนร่วม และการศึกษาจากเอกสารงานวิชาการต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนของผลการศึกษานะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเด็น คือ 1. ปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจลาออกจากงานของแรงงานฝ่ายผลิต และ 2. แนวทางการแก้ไขปัญหาการลาออกของแรงงานฝ่ายผลิตค่ะ มาเริ่มที่ปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจลาออกจากงานของแรงงานฝ่ายผลิต กรณีแรก พิจารณาจากใบขออนุญาตลาออกของแรงงานฝ่ายผลิต ในช่วงปี 2560 ถึง 2562 ที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลเป็นผู้จัดทำและรวบรวมค่ะ โดยมีสาเหตุการลาออกมาจาก 3 เหตุผลด้วยกันค่ะ คือ 1. เหตุผลส่วนบุคคล ต่อไปเป็นเหตุผลทางครอบครัวนะคะ ซึ่งเหตุผลนี้มาจากการที่แรงงานฝ่ายผลิตต้องการย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมของตนเองทำให้ต้องลาออกจากงานไป หรือมีเหตุผลทางครอบครัวอื่นๆ เช่น แต่งงาน หย่าขาดกับสามีหรือภรรยา มีลูกที่ต้องเลี้ยงดู หรือมีบิดามารดาบุตรที่กำลังป่วยค่ะทำให้ต้องลาออกจากงานไป และ 3 เหตุผลทางสุขภาพค่ะ ซึ่งประเด็นนี้นะคะจะมาจากลักษณะงานของฝ่ายผลิตที่จำเป็นต้องดำเนินงานในห้องที่มีอุณหภูมิต่ำค่ะ ส่งผลให้ร่างกายและสุขภาพของบางคนไม่สามารถปรับตัวได้ค่ะ ต่อไปเป็นกรณีไม่ทำเรื่องขออนุญาตลาออก หรือการลาออกโดยพลการ ซึ่งเก็บรวบรวมข้อมูลโดยหัวหน้างานหรือผู้จัดการฝ่ายผลิตในช่วงปี 2560 ถึง 2562 ค่ะ โดยมีสาเหตุการลาออกดังนี้ 1. เหตุผลด้านลักษณะงาน 2. เหตุผลด้านสภาพแวดล้อมการทำงาน ซึ่งก็คือการดำเนินงานในห้องที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 16 องศาค่ะ ต่อไปเป็นเหตุผลทางครอบครัว เหตุผลทางสุขภาพ และเหตุผลอื่น ๆ ซึ่งจะมาจากค่านิยม ความเชื่อ และค่าตอบแทนของฝ่ายผลิตค่ะ โดยสาเหตุทั้งหมดที่ได้กล่าวไปส่งผลให้แรงงานฝ่ายผลิตตัดสินใจลาออกจากงานค่ะ ต่อไปเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาการลาออกของแรงงานฝ่ายผลิตค่ะ โดยได้รวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์แรงงานฝ่ายผลิตและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง โดยมีทั้งหมด 3 ประเด็นใหญ่ ๆ คือ 1. การรับฟังปัญหาจากแรงงานฝ่ายผลิต จากนั้นนำปัญหาไปปรึกษาหารือระหว่างบุคลากรและผู้บริหาร และศึกษาปัญหาเฉพาะด้านโดยผู้เชี่ยวชาญค่ะ ต่อไปเป็นสรุปผลการศึกษาในครั้งนี้นะคะ จากการศึกษาดิฉันพบว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจลาออกจากงานของแรงงานฝ่ายผลิต ค่อนข้างสอดคล้องกับงานที่มีผู้ศึกษาไว้ก่อนหน้านี้ในประเด็นปัจจัยการลาออกจากงานขององค์กรภาคเอกชนค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะนะคะ ดิฉันพบว่าตนเองมีข้อจำกัดในหลากหลายปัจจัย ส่งผลให้งานชิ้นนี้จำเป็นต้องได้รับการศึกษาเพิ่มเติม หากมีการนำไปใช้ในอนาคตค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกสหกิจศึกษาในครั้งนี้ค่ะ ภายหลังจากที่ดิฉันได้ฝึกสหกิจศึกษาร่วมกับบริษัท CP เวียดนามคอร์ปอเรชั่น ดิฉันพบว่าตนเองได้เพิ่มพูนศักยภาพในด้านต่างๆ เป็นอย่างมาก รวมทั้งได้ประสบการณ์ในการทำงาน การใช้ชีวิตจากเพื่อนร่วมงาน พนักงาน บุคลากร และผู้บริหารทุกท่านของบริษัทค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงขอขอบพระคุณสำหรับการชี้แนะ และโอกาสอันล้ำค่านี้ให้กับดิฉันค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ